สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ Hatha Yoga สำหรับผู้เริ่มต้นใหม่กันนะคะ เริ่มจากบริหารหัวไหล่ค่ะ เอามือจับที่หัวไหล่ทั้งสองข้าง แล้วหมุนมาด้านหน้า พยายามให้ข้อศอกติดกันนะคะ รีเวิร์สหมุนกลับไปด้านหลังค่ะ ต่อไปเหยียดขาขวามาด้านข้างค่ะ 45 องศาวางมือไว้หน้าขาขวายกแขนซ้ายขึ้น ยืดสีข้างด้านซ้ายค่ะ เปลี่ยนข้างค่ะ ขาขวากลับมาที่เดิม ยืดขาซ้ายไปด้านข้าง มือซ้ายวางด้านหน้าขาซ้าย แขนขวายกขึ้น ยืดสีข้างด้านขวาค่ะ กลับมาค่ะ เตรียมทำท่า Table Top วางเข่าให้ตรงกับสะโพกนะคะ มือทั้งสองข้างตรงกับหัวไหล่ หายใจเข้าแอ่นหลังเปิดอกยืดคอขึ้น หายใจออกโก่งหลังคางชิดอก ทำซ้ำตามจังหวะการหายใจนะคะ ท่านี้จะช่วยผ่อนคลายหลัง ช่วยยืดกระดูกสันหลัง ช่วยผ่อนคลายหัวไหล่ได้ดีค่ะ ต่อไปยกแขนขวาขึ้น แล้วสอดแขนขวามาใต้แขนซ้าย แขนซ้ายยืดขึ้นด้านบนค่ะ ค่อยๆยกลำตัวขึ้นมาค่ะ เปลี่ยนข้างนะคะ ยกแขนซ้ายขึ้นสอดใต้แขนขวา แขนขวายืดขึ้นด้านบนค่ะ ค่อยๆยกลำตัวขึ้นค่ะ ต่อไปยืดลำตัวมาด้านหน้า ถอยหลัง ด้านหน้า ถอยหลังเพิ่มความแข็งแรงของแขนนะคะ ค่อยๆตั้งปลายเท้าขึ้น แล้วยกลำตัวขึ้นเข้าสู่ท่า Downward Dog ค่ะ แล้วย่อเข่าขวา เข่าซ้าย ย่อทีละข้างก่อนนะคะ แล้ววางส้นเท้าทั้งสองข้างลงกับพื้น ขาตรงค่ะ ค่อยๆเดินมาด้านหน้าแมทค่ะ แล้วจับข้อศอกฝั่งตรงข้ามกันนะคะ โยกลำตัวขึ้นลงขึ้นลงเบาๆ ซ้ายขวา เพื่อผ่อนคลายสันหลังค่ะ ปล่อยมือออกค่อยๆยกลำตัวขึ้น ต่อไปเรามาไหว้พระอาทิตย์กันนะคะ มือพนมกลางหน้าอก หายใจเข้ายกแขนขึ้น หายใจออก forward bend หายใจเข้า flat back หายใจออกขาขวาไปด้านหลัง หายใจเข้าขาซ้ายไปด้านหลังเข้าสู่ท่าแพลงก์ หายใจออกวางเข่าหน้าอกคาง หายใจเข้าคอบรา หายใจออกยกลำตัวขึ้น Downward Dog หายใจเข้าขาขวาก้าวมาด้านหน้าวางเข่าซ้าย ยกขาซ้ายมาด้านหน้า forward bend หายใจเข้ายกลำตัวขึ้น หายใจออกพนมมือกลางหน้าอก หายใจเข้ายกแขนขึ้น หายใจออกก้มลำตัวลง หายใจเข้า flat back หายใจออกก้าวเท้าซ้ายมาด้านหลังค่ะ ก้าวเท้าขวาตามไปด้านหลังเป็นแพลงก์ วางเข่าคางหน้าอกลงกับพื้น Cobra Pose ยกลำตัวเข้าสู่ท่า Downward Dog ค่ะ หายใจเข้าก้าวเท้าซ้ายมาด้านหน้า Low Lunge เท้าขวาตามมา Forward Bend หายใจเข้ายกแขนขึ้น หายใจออกพนมมือ หายใจเข้ายกแขนขึ้น หายใจออก Forward Bend หายใจเข้า Flat Back หายใจออกขาขวามาด้านหลัง แล้วยกแขนทั้งสองข้างขึ้น แล้วค้างไว้ค่ะ วางมือทั้งสองข้างลงกับพื้น ถอยเท้าซ้ายไปด้านหลัง plank วางเข่า อก คางลงกับพื้น หายใจเข้า cobra ค่ะ หายใจออกยกลำตัวขึ้นเข้าสู่ downward dog หายใจเข้าก้าวเท้าขวามาด้านหน้า แล้วยกแขนทั้งสองข้างขึ้น วางแขนลงด้านหน้าก้าวเท้าซ้ายมาด้านหน้า forward bend หายใจเข้ายกแขนขึ้น หายใจออกพนมมือค่ะ หายใจเข้ายกแขนขึ้น หายใจออก forward bend หายใจเข้า flat back หายใจออกก้าวเท้าซ้ายมาด้านหลัง ยกแขนขึ้นค้างไว้ค่ะ วางแขนลงก้าวเท้าขวามาด้านหลัง plank วางเข่าหน้าอกคาง cobra pose หายใจออกยกลำตัวขึ้น downward dog หายใจเข้าก้าวเท้าซ้ายมาด้านหน้า วางเข่าขวายกแขนขึ้นค้างไว้ค่ะ ก้าวเท้าขวามาด้านหน้า forward bend หายใจเข้ายกลำตัวขึ้น หายใจออกพนมมือกลางหน้าอกค่ะ หายใจเข้ายกมือขึ้น หายใจออก forward bend หายใจเข้า flat back หายใจออกก้าวเท้าขวามาด้านหลัง วางเข่า แล้วพนมมือปิดลำตัวเอาข้อศอกขวามาไว้ที่เข่าซ้ายนะคะ คลายท่าค่ะ ถอยเท้าซ้ายกลับมาด้านหลัง plank วางเข่า หน้าอกคางกับพื้น สไลด์ลง cobra pose หายใจออกยกลำตัวขึ้น downward dog หายใจเข้าก้าวเท้าขวามาด้านหน้าวางเข่าซ้าย พนมมือกลางหน้าอก twist ค่ะ คลายท่าแล้วยกขาซ้ายมาด้านหน้า forward bend หายใจเข้ายกลำตัวขึ้น หายใจออกพนมมือกลางหน้าอก หายใจเข้ายกแขนขึ้น หายใจออก forward bend หายใจเข้า flat back หายใจออกก้าวเท้าขวามาด้านหลัง วางเข่าลง วางมือที่หัวเข่าเอนตัวมาด้านหลังค่ะ คลายท่าแล้วถอยขาขวามาด้านหลังเข้าสู่ plank วางเข่าหน้าอกคาง Cobra Pose หายใจออกยกลำตัวขึ้น Downward Dog หายใจเข้าก้าวเท้าซ้ายมาด้านหน้าวางเข่าขวา วางมือที่เข่า คลายท่าก้าวเท้าขวามาด้านหน้า Forward Bend หายใจเข้ายกแขนขึ้น หายใจออกพนมมือกลางหน้าอก วางแขนลงข้างลำตัวแล้วหมุนไหล่สองครั้งนะคะ คลายหัวไหล่ก่อนค่ะ ต่อไปยืนแยกขานะคะ ความกว้างเท่ากับสองหัวไหล่ เท้าขวาเฉียง 90 องศา เอียงตัวมาด้านขวาแล้วใช้มือจับข้อเท้าขวายกแขนซ้ายขึ้น ตามองที่แขนซ้ายค้างไว้ค่ะ ค่อยๆยกลำตัวขึ้น แล้วงอเข่าขวา Warrior One ค่ะ ตามองที่มือขวา ค้างไว้ค่ะ แขนซ้ายแตะขาซ้ายแขนขวายกขึ้น ค่อยๆกลับมาค่ะ ยืดขาขวาให้ตรง เปลี่ยนข้างค่ะ เท้าขวา 45 องศา เท้าซ้าย 90 องศา มือซ้ายจับข้อเท้าซ้าย แขนขวายกขึ้น ค่อยๆยกลำตัวขึ้น แล้วงอเข่าซ้ายค่ะ Warrior Two แขนขวาลดมาจับขาขวา แขนซ้ายยกขึ้น ค่อยวาดแขนทั้งสองข้างลงมาวางกับพื้นด้านหน้าแมท ถอยเท้าซ้ายกลับไปเป็นแพลงก์ลำตัวมาด้านหน้านะคะ น้ำหนักอยู่ที่แขนซ้าย ยกแขนขวาขึ้นเป็น side plank ค่ะ เปลี่ยนข้างค่ะ น้ำหนักอยู่ที่มือขวา ยกแขนซ้ายขึ้น คลายท่าค่ะ แล้วค่อยๆวางเข่าลงกับพื้น เข้าสู่ท่า Child Pose ค่อยๆยกลำตัวขึ้นค่ะ แล้วนอนลงกับพื้นนะคะ แล้วยกขาซ้ายมาวางไว้ที่เข่าด้านขวาค่ะ ใช้มือกอดเข่าขวา ดึงเข้าหาลำตัวค่ะ ยืดสะโพกขวา ค่อยๆคลายท่าแล้วเปลี่ยนข้างค่ะ เท้าขวาวางบนเข่าซ้าย แล้วกอดเข่าซ้าย ดึงเข้าหาลำตัว ยืดสะโพกด้านซ้ายค่ะ ค่อยๆคลายท่าออก เตรียมทำท่าบิดโพสค่ะ แขนวางข้างลำตัว ค่อยๆยกลำตัวขึ้น สามารถใช้มือจับที่สะโพกเพื่อช่วยยกน้ำหนักขึ้นได้ค่ะ ค่อยๆคลายมือออกแล้ววางลำตัวลงกับพื้น เหยียดขาทั้งสองข้างไปด้านหน้า ต่อไปยกขาขวามาใกล้กับหน้าอกนะคะ ใช้มือกอดเข่าไว้แล้วดึงเข้าหาหน้าอก ทวิตตัวไปด้านซ้ายค่ะ มือขวากางออก ตามองที่มือขวา ค่อยๆคลายท่าค่ะ ขาขวาเหยียดตรงไปด้านหน้า ยกขาซ้ายขึ้นมา แล้วกอดเอาไว้ใกล้หน้าอกค่ะ ทวิตลำตัวมาด้านขวาค่ะ ตามองตามมือซ้าย ค่อยๆคลายท่าออก ขาซ้ายยืดตรงไปด้านหน้า แขนวางข้างลำตัว สวาสนะค่ะ